ท่ามกลางแสงแดดแผดจ้าของฤดูร้อนในประเทศไทย ชายฝั่งอันดามัน อันงดงามทอดยาวภายใต้ท้องฟ้าสีครามสดใส หาดทรายขาวละเอียดทอดยาวกับผืนผ้าไหม บริสุทธิ์คลื่นทะเลสีมรกตซัดสาดเข้าหาฝั่งเป็นจังหวะเสียงดังสลับกับเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของผู้คนที่มาพักผ่อน ที่นี่คือภูเก็ตเกาะสวรรค์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่ซึ่งความหรูหราทันสมัยผสมผสานเข้ากับเสน่ห์แบบดั้งเดิมของไทยได้อย่างลงตัว ริมชายหาดอันคึกคักรีสอร์ทหรูหราระดับ 5 ดาว ตั้งตระหง่านอย่างภาคภูมิโดดเด่น ด้วยสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัยที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับเอกลักษณ์ท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืนอาคารสีขาวสะอาดตาตัดกับสีเขียวขจีของแมกไม้นานาพันธุ์บ่งบอกถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดนี่คือเทวารีบีชรีสอร์ทเทวารีบีชรีสอร์ทสถานที่พักผ่อนสุดพิเศษที่มอบประสบการณ์เหนือระดับให้กับผู้มาเยือน ในบ่ายวันหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ คุณยายสุดาหญิงชราวัย 75 ปีเดินอย่างช้าๆมาตามถนนเส้นเล็กๆที่ทอดยาวไปยังรีสอร์ทสุดหรูแห่งนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปยังเทวารีบีชรีสอร์ทหลังจากเสร็จจากการทำบุญที่วัดใกล้ๆคุณยายสุดาแต่งกายด้วยผ้าซิ่นไทยสีน้ำตาลหม่นและเสื้อแขนกระบอกสีขาวที่ผ่านการใช้งานมานานแม้จะเก่าแต่ก็สะอาดสะอ้านผมสีดอกเลาถูกรวบมัดไว้เป็นมวยอย่างเรียบร้อย เผยให้เห็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นตามวัยแต่ยังคงแฝงไว้ด้วยความเมตตาและอ่อนโยนคุณยายประคองย่ามใบเล็กที่ใส่ดอกบัวและธูปเทียนไว้ในมืออย่างทนุถนอมเหงื่อไหลซึมออกมาตามไรผมและใบหน้าบ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าจากความร้อนระอุคุณยายสุดาหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ริมทางเป็นระยะระยะพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อคลายความร้อนขณะที่เดินผ่านประตูทางเข้าอันโออาของเทวารีบี รีสอร์ท คุณยายสุดารู้สึกได้ถึงความเย็นสบายที่แผ่ออกมาจากเครื่องปรับอากาศภายในล็อบบี้ความรู้สึกสดชื่นนี้ช่างแตกต่างจากความร้อนอบอ้าวภายนอกอย่างสิ้นเชิงคุณยายเดินเข้าไปในล็อบบี้อันกว้างขวางโอโถงตกแต่งอย่างหรูหราด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงโคมไฟระย้าคริสตัลส่องประกายระยิบระยับพื้นหินอ่อนสีขาวขัดเงาจนสะท้อนภาพราวกับกระจกทุกอย่างดูสะอาดสะอ้านและเงียบสงบกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิลอยมาแต่จมูกคุณยายสุดารู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูกคุณยายเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์หมายใจจะขอน้ำดื่มสักแก้วเพื่อดับกระหายหน้าที่นั่นอนันต์ผู้จัดการหนุ่มวัย 30 ปีของรีสอร์ทกำลังยืนตรวจดูความเรียบร้อยเขาอยู่ในชุดเครื่องแบบของพนักงานใบหน้าคมเข้มดวงตาเรียวเล็กจมูกโด่งเป็นสันผิวสีแทนบ่งบอกถึงความเป็นคนภูเก็ตโดยแท้รูปร่างสูงโปร่งบุคลิกดูภูมิฐาน กำลังยืนสั่งงานอยู่กับพนักงานต้อนรับสาวสวยชื่อนันทิดาอนันต์เป็นคนทะเยอทะยานมุ่งมั่น ที่จะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานเขามักจะวางตัวเหนือกว่าผู้อื่นโดยเฉพาะกับคนที่เขาคิดว่าด้อยกว่าตนเองเขาให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์และความร่ำรวยลึกๆแล้วอนันต์ยังคงมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมอยู่บ้างแม้จะไม่แสดงออกอย่างชัดเจนก็ตามนันทิดาพนักงานต้อนรับสาวสวยวัย 25 ปีเธอมีใบหน้ารูปไข่ดวงตากลมโต ผิวขาวเนียนละเอียดเธอมักจะยิ้มแย้มแจ่มใส และให้บริการลูกค้าด้วยความสุภาพอ่อนโยนอย่างไรก็ตามนันทิดาค่อนข้างจะเป็นคนขี้เกรงใจและมักจะทำตามคำสั่งของอนันต์โดยไม่ค่อยกล้าโต้แย้งแม้ว่าบางครั้งเธอจะไม่เห็นด้วยกับเขาก็ตามเมื่อเห็นคุณยายสุดาเดินเข้ามาอนันต์ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาประเมินหญิงชราตรงหน้าด้วยสายตาอย่างรวดเร็วชุดผ้าไทยเก่าๆกับท่าทางเหนื่อยอ่อนของคุณยาย ทำให้เขาตัดสินทันทีว่าเธอไม่ใช่แขกของรีสอร์ทและอาจเป็นแค่คนจรจัดที่หลงเข้ามา คุณยายมีอะไร ให้ช่วยหรือเปล่าคะนันทิดาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่แววตาแฝงไปด้วยความสงสัยคุณยายสุดาคลี่ยิ้มบางๆเผยให้เห็นฟันที่ยังคงแข็งแรงยายแค่อยากจะขอน้ำดื่มสักแก้วอากาศข้างนอกร้อนเหลือเกินอนันต์ได้ยินดังนั้นก็รีบเดินเข้ามาขวางที่นี่ไม่ใช่ที่แจกน้ำฟรีนะคุณยายถ้าอยากดื่มน้ำก็ไปหาซื้อที่อื่น เขาพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆและสายตาดูถูกยายไม่ได้ขออะไรมากแค่น้ำเปล่าแก้วเดียวยายคอแห้งมาก เดินมาจากวัดรู้สึกเหนื่อยและกระหายน้ำเหลือเกินคุณยายสุดาพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนผมบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะมาขอน้ำดื่มฟรีคุณยายไปหาที่อื่นเธอที่นี่เป็นรีสอร์ทระดับ5ดาวไม่ใช่สารวัตร อนันต์เริ่มหงุดหงิดเขาไม่ชอบให้ใครมาต่อปากต่อคำโดยเฉพาะกับคนที่มีฐานะด้อยกว่า ยายไม่ได้ขออะไรมากเลยแค่น้ำเปล่าเย็นๆสักแก้วยายเหนื่อยจริงๆคุณยายสุดายังคงขอร้องด้วยน้ำเสียงสุภาพถ้าคุณยายอยากได้น้ำขนาดนั้นก็ไปหาซื้อเอาที่ร้านสะดวกซื้อโน่น อนันต์ชี้มือออกไปทางด้านนอกรีสอร์ทที่นี่เราไว้บริการแขกที่มาพักเท่านั้นยายเป็นคนไทยนะเห็นใจคนแก่หน่อยเถอะน้ำแค่แก้วเดียวเองคุณยายสุดาเริ่มรู้สึกน้อยใจ คนไทยแล้วยังไง นี่มันกฎของที่นี่ อนันต์ตวาดเสียงดัง ออกไปจากที่นี่ได้แล้วไปทันใดนั้นอนันต์ก็เหลือบไปเห็นถังน้ำที่ใช้สำหรับทำความสะอาดวางอยู่ไม่ไกล เขาเดินตรงเข้าไปคว้าถังน้ำนั้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นันทิดาตกใจกับการกระทำของอนันต์เธอพยายามจะห้ามแต่ก็ไม่ทันอนันต์สาดน้ำ ในถังใส่คุณยายสุดาจนเปียกโชกน้ำสกปรกไหลลงมาตามใบหน้าและเสื้อผ้าของคุณยาย โอ๊ยคุณยายสุดาร้องอุทานด้วยความตกใจ ออกไปได้แล้วยายแก่ไป อนันต์ตะโกนไล่คุณอนันต์ทำไมทำแบบนี้คะ นันทิดาร้องถามด้วยความตกใจและรู้สึกผิดเธอไม่ต้องมายุ่งนันทิดาฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้อนันต์หันมาตวาดใส่นันทิดาผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ คุณยายสุดายืนตัวสั่นด้วยความหนาวและความอับอายน้ำตาคลอเบ้าแต่เธอก็พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ร้องไห้ออกมาคุณยายค่อยๆหันหลังเดินออกจากรีสอร์ทไปอย่างช้าๆโดยไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือคุณยายนันทิดาเรียกตามหลังคุณยายด้วยความรู้สึกสงสารแต่คุณยายไม่ได้หันกลับมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจให้กับแขกคนอื่นๆในรีสอร์ทเป็นอย่างมากหลายคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของอนันต์ อนันต์รู้สึกได้ถึงสายตาตำหนิจากคนรอบข้างเขารู้สึกโกรธและอับอายแต่ก็พยายามทำเป็นไม่สนใจคุณยายสุดาเดินออกจากรีสอร์ทด้วยหัวใจที่หนักอึ้งความรู้สึกอับอายและน้อยใจประเดประดังเข้ามาหยาดน้ำตาไหลรินอาบแก้มทั้งสองข้างแม้จะรู้สึกโกรธเคืองแต่คุณยายก็พยายามข่มใจเธอรู้ดีว่าการโต้ตอบด้วยความรุนแรงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแต่ถึงอย่างนั้นคุณยายก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่ยอมถูกหยามเกียรติเช่นนี้ เธอจะต้องทำอะไรสักอย่างคุณยายเดินไปตามถนนอย่างไร้จุดหมายความคิดต่างๆมากมายแล่นเข้ามาในหัวเธอรู้สึกเสียใจที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกเห็นใจอนันต์อยู่ลึกๆเธอเชื่อว่าคนเราทุกคนมีด้านดีและด้านร้ายและบางครั้งคนเราก็ทำผิดพลาดไปโดยไม่ตั้งใจหลังจากเดินอยู่นานคุณยายสุดาก็มาถึงสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเธอนั่งลงบนม้านั่งใต้ร่มไม้ใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆพยายามสงบจิตสงบใจ คุณยายมองไปรอบๆสวนสาธารณะเห็นผู้คนมากมายกำลังทำกิจกรรมต่างๆเด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานคู่รักหนุ่มสาวกำลังนั่งคุยกันอย่างหวานชื่นคนชรากำลังออกกำลังกายเบาๆภาพเหล่านี้ทำให้คุณยายรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเธอนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรคุณยายตัดสินใจได้แล้วว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไปเธอจะไม่โกรธเคืองอนันต์อีกต่อไปแต่เธอจะสอนบทเรียนให้กับเขา บทเรียนที่จะทำให้เขาเรียนรู้ที่จะเคารพผู้อื่นไม่ว่าคนคนนั้นจะมีฐานะหรือรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็ตามหลายวันผ่านไปคุณยายสุดากลับมาที่เทวารีบีชรีสอร์ทอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มาคนเดียวเธอมาพร้อมอมกับลูกชายของเธอจักรีนักธุรกิจหนุ่มใหญ่วัย 45 ปีที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในแวดวงธุรกิจท่องเที่ยวเขาสวมสูทสีน้ำเงินเข้มดูภูมิฐานและน่าเกรงขาม เขามีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะเจ้าของเครือโรงแรมและรีสอร์ทหรูหลายแห่งในประเทศไทยนิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนสุภาพใจดีและมีเมตตาเขารักและเคารพแม่ของเขามากเขาโกรธมากเมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเขาแต่เขาก็พยายามควบคุมอารมณ์ และวางแผนที่จะสอนบทเรียนให้กับอนันต์อย่างแยบยลทั้งสองเดินเข้าไปในล็อบบี้ของรีสอร์ทอย่างมั่นใจอนันต์จำคุณยายสุดาได้ทันทีสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นซีดเผือด เขารู้สึกได้ถึงลางร้ายบางอย่างแต่เมื่อเห็นจักรียืนอยู่ข้างๆคุณยายอนันต์ก็รีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติเขารีบเดินเข้าไปต้อนรับทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มที่เสแสร้งสวัสดีครับคุณผู้หญิงวันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ อนันต์ถามด้วยน้ำเสียงสุภาพผิดกับวันนั้นลิบลับสวัสดีค่ะคุณยายสุดาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆวันนี้ฉันพาคุณจักรีลูกชายของฉันมาดูรีสอร์ทของคุณค่ะเขาอยากได้ที่พักผ่อนริมทะเลดีๆสักที่ลูกชายอนันต์อุทานออกมาอย่างแปลกใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าหญิงชราที่เขาเคยไล่ไปอย่างไม่ใยดีจะมีลูกชายที่ดูภูมิฐานและร่ำรวยขนาดนี้ เขารู้สึกได้ถึงเหงื่อที่เริ่มไหลซึมออกมาตามไรผมใช่ค่ะลูกชายของฉันเองคุณยายสุดาตอบด้วยรอยยิ้มเขาเป็นเจ้าของเครือโรงแรมและรีสอร์ทหลายแห่งในประเทศไทย ตอนนี้เขากำลังมองหาที่พักผ่อนริมทะเลดีๆสักที่ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณจักรี อนันต์รีบยื่นมือไปจับมือกับจักรี ผมอนันต์ผู้จัดการทั่วไปของที่นี่ครับเชิญคุณทั้งสองนั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนันทิดาจะนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟอนันต์รีบผายมือไปยังโซฟาชุดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางล็อบบี้ จากนั้นเขาก็หันไปสั่งนันทิดาให้ไปเตรียมเครื่องดื่มนันทิดายังคงรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น เธอรีบก้มหัวขอโทษคุณยายสุดาก่อนที่จะเดินไปเตรียมเครื่องดื่ม ไม่เป็นไรหรอกจ้าหนูยายไม่ถือโทษโกรธอะไรหนูแล้วคุณยายสุดาบอกกับนันทิดาด้วยรอยยิ้มนันทิดารู้สึกโล่งใจ ที่ได้ยินดังนั้นเธอรีบเดินไปเตรียมเครื่องดื่มอย่างตั้งใจอนันต์พยายามอย่างยิ่งที่จะเอาอกเอาใจกรีเขาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในภูเก็ตแนะนำร้านอาหารอร่อยๆและนำเสนอแพ็กเกจทัวร์ต่างๆจักรีเพียงแค่ยิ้มและพยักหน้า เขาไม่ได้พูดอะไรมากแต่สายตาของเขาก็จับจ้องไปที่อนันต์ตลอดเวลาอนันต์รู้สึกอึดอัดกับสายตาของจักรีเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับผิดอยู่ตลอดเวลารีสอร์ทของคุณสวยมากเลยนะครับบรรยากาศก็ดีทำเลก็เยี่ยมจักรีเอ่ยชมขึ้นมาแต่ผมได้ยินมาว่าการบริการของที่นี่ยังต้องปรับปรุงอีกมากคุณจักรีหมายถึงอะไรหรือครับอนันต์ถามด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ก็เรื่องที่คุณไล่คุณยายคนหนึ่งออกไปจากรีสอร์ทอย่างไรล่ะครับ แถมยังเอาน้ำสกปรกสาดใส่ท่านอีกจักรีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แววตาของเขาดูจริงจัง คือว่า อนันต์อึกอักเขาไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไรคุณแม่ของผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังแล้วจักรีพูดต่อผมรู้สึกผิดหวังมากที่คุณปฏิบัติต่อท่านเช่นนั้นผมขอโทษครับคุณจักรีผมไม่ได้ตั้งใจ อนันต์รีบขอโทษวันนั้นผมเครียดมาก แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเครียดแค่ไหนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายคนอื่นจักรีพูดโดยเฉพาะกับผู้หญิงสูงอายุผมรู้ครับผมสำนึกผิดแล้วจริงๆครับอนันต์พูดผมขอโทษคุณยายสุดาจากใจจริงครับอนันต์หันไปยกมือไหว้คุณยายสุดาคุณยายครับผมขอโทษสำหรับสิ่งที่ผมทำลงไปผมรู้ว่าผมผิดผมสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกคุณยายสุดายิ้มให้อนันต์ยายให้อภัยคุณยายรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ ยายเห็นว่าคุณก็รู้สึกผิดแล้วขอบคุณครับคุณยายขอบคุณจริงๆครับอนันต์พูดด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งแต่การให้อภัยอย่างเดียวคงไม่พอจักรีพูดขึ้นมาผมอยากให้คุณทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการไถ่โทษผมยินดีทำทุกอย่างครับคุณจักรีต้องการอะไรบอกผมได้เลยครับอนันต์พูดผมได้ยินมาว่าคุณยายสุดาชอบไปทำบุญที่วัดผมอยากให้คุณไปช่วยงานที่วัดกับท่านอย่างน้อยสัก1 เดือนจักรีพูด ได้ครับ ผมยินดีทำครับอนันต์ตอบรับทันทีดีงั้นก็ตกลงตามนี้นะจักรีพูดผมหวังว่าคุณจะเรียนรู้จากความผิดพลาดในครั้งนี้และปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับผมสัญญาครับอนันต์พูดหลังจากวันนั้นอนันต์ก็ไปช่วยงานที่วัดกับคุณยายสุดาทุกวันเขาช่วยทำความสะอาดวัด ช่วยเตรียมอาหาร ช่วยดูแลผู้สูงอายุและช่วยเหลืองานต่างๆภายในวัดช่วงแรกๆอนันต์รู้สึกอึดอัดและไม่คุ้นเคยกับงานเหล่านี้ เขาไม่เคยทำงานหนักมาก่อนแต่เขาก็พยายามอดทนและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่คุณยายสุดาคอยให้กำลังใจและสอนงานต่างๆให้กับเขาเธอสอนให้เขารู้จักการทำบุญการให้ทานและการช่วยเหลือผู้อื่นอนันต์ค่อยๆเรียนรู้และซึมซับสิ่งดีๆจากคุณยายสุดาเขารู้สึกว่าจิตใจของเขาเริ่มสงบ และเป็นสุขมากขึ้นเขาเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าเมตตาและกรุณาอย่างแท้จริง คุณยายครับทำไมคุณยายถึงได้ใจดีกับผมขนาดนี้ครับทั้งๆที่ผมเคยทำไม่ดีกับคุณยายไว้มาก อนันต์ถามคุณยายสุดาในวันหนึ่ง ยายเชื่อว่าคนเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ยายเห็นว่าคุณก็สำนึกผิดแล้วจริงๆยายก็เลยอยากให้โอกาสคุณได้แก้ไขตัวเองคุณยายสุดาตอบขอบคุณมากครับคุณยายผมจะไม่ทำให้คุณยายผิดหวัง อนันต์พูดยายเชื่อว่าคุณทำได้ยายขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคุณยายสุดาพูด ครับคุณยายอนันต์พูดด้วยรอยยิ้มขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่อนันต์สาดน้ำใส่คุณยายสุดาได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์วิดีโอที่แขกคนหนึ่งถ่ายไว้ได้กลายเป็นกระแสไวรัลมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายส่วนใหญ่ต่างตำหนิการกระทำของอนันต์และเรียกร้องให้ทางรีสอร์ทลงโทษเขาเจ้าของรีสอร์ทเทวารีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของจักรีได้ทราบเรื่องนี้และรู้สึกโกรธมาก เขาโทรศัพท์ต่อว่าอนันต์อย่างรุนแรงและสั่งพักงานเขาทันทีอนันต์รู้สึกสิ้นหวังเขาไม่คิดว่าการกระทำเพียงครั้งเดียวของเขาจะส่งผลร้ายแรงขนาดนี้เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปและรู้สึกผิดต่อคุณยายสุดาเป็นอย่างมากนันทิดา เธอรู้ไหมว่าคุณยายสุดาเป็นใครอยู่มาวันหนึ่งอนันต์ถามนันทิดาขณะที่ทั้งสองกำลังช่วยกันทำความสะอาดห้องโถงของวัด ไม่รู้หรอก แต่ฉันได้ยินมาว่าท่านเป็นคนใจบุญมากชอบช่วยเหลือคนอื่นนันทิดาตอบใช่ท่านเป็นคนดีมาก ฉันรู้สึกผิดจริงๆที่เคยทำไม่ดีกับท่านไว้อนันต์พูดฉันก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ตอนนั้นฉันน่าจะห้ามนายนันทิดาพูดเธอไม่ต้องโทษตัวเองหรอก ฉันต่างหากที่ผิดอนันต์พูดฉันมันโง่เองที่มองคนแค่ภายนอกแล้วนายรู้หรือเปล่าว่าคุณยายสุดาเป็นใครนันทิดาถาม ไม่รู้สิแต่ฉันได้ยินมาว่าลูกชายของท่านเป็นเจ้าของรีสอร์ทหลายแห่ง คงจะรวยมากอนันต์ตอบใช่ลูกชายของคุณยายสุดาคือคุณจักรีเจ้าของเครือโรงแรมเทวาซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับรีสอร์ทเทวารีของเรานันทิดาพูดอะไรนะ อนันต์อุทานออกมาด้วยความตกใจเป็นไปได้ยังไงฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนที่คุณจักรีมาที่รีสอร์ทวันนั้นนันทิดาตอบ ฉันนี่มันโง่จริงๆไม่น่าเลย อนันต์พูดอย่างสิ้นหวังนายยังมีโอกาสแก้ตัวนะอนันต์ นายต้องไปขอโทษคุณยายสุดาและคุณจักรี แล้วก็ตั้งใจทำงานที่วัดชดใช้ความผิด นันทิดาให้กำลังใจ ฉันจะทำฉันจะต้องแก้ไขสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไปให้ได้ อนันต์พูดด้วยความมุ่งมั่นหลังจากที่อนันต์ทำงานที่วัดได้1 เดือนจักรีก็มาเยี่ยมคุณยายสุดาที่วัด เขาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของอนันต์ เขาเห็นว่าอนันต์ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และคอยดูแลคุณยายสุดาเป็นอย่างดีจากรู้สึกพอใจที่เห็นอนันต์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเขาจึงตัดสินใจที่จะให้อภัยอนันต์และให้โอกาสเขากลับไปทำงานที่รีสอร์ทอีกครั้งอนันต์ฉันเห็นความตั้งใจจริงของคุณแล้วฉันตัดสินใจที่จะให้อภัยคุณจักรีพูดกับอนันต์ขอบคุณมากครับคุณจักรีผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอนันต์พูดด้วยความดีใจ แต่ผมมีเงื่อนไขคุณจะต้องทำงานที่รีสอร์ทในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดเป็นเวลา1 ปีและคุณจะต้องคอยดูแลคุณยายสุดาเป็นอย่างดีจักรีพูดได้ครับ ผมยินดีทำทุกอย่างอนันต์ตอบรับดีงั้นก็กลับไปทำงานได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยจักรีพูดขอบคุณครับคุณจักรีขอบคุณจริงๆครับ อนันต์พูดด้วยความซาบซึ้งแล้วก็อีกอย่างต่อไปนี้ให้เรียกฉันว่าพี่จักรีเรียกคุณยายสุดาว่าคุณแม่เข้าใจไหม จักรีพูดด้วยรอยยิ้มครับพี่จักรีครับคุณแม่ อนันต์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเขารู้สึกตื้นตันใจกับความเมตตาของจักรีและคุณยายสุดาดีมากงั้นก็ตั้งใจทำงานนะพี่เป็นกำลังใจให้จักรีพูดพร้อมกับตบไหล่อนันต์เบาๆครับพี่อนันต์ยิ้มรับหลังจากนั้นอนันต์ก็กลับไปทำงานที่รีสอร์ท ในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดเขาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และคอยดูแลคุณยายสุดาเป็นอย่างดี เขารู้สึกขอบคุณจักรีและคุณยายสุดาที่ให้โอกาสเขาได้แก้ไขตัวเองอนันต์ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เขาเรียนรู้ที่จะมองคนให้ลึกซึ้งกว่าภายนอกและเรียนรู้ที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและความเมตตาเขาตั้งใจที่จะเป็นคนดีและช่วยเหลือผู้อื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเป็นการตอบแทนคุณยายสุดาและจักรีที่เมตตาต่อเขา วันหนึ่งขณะที่อนันต์กำลังทำความสะอาดอยู่ที่ล็อบบี้ของรีสอร์ทเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นเขาจึงเดินเข้าไปดูก็พบว่าเป็นพนักงานทำความสะอาดคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานเธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้องอนันต์จึงเข้าไปถามไถ่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงร้องไห้ อนันต์ถามฉันทำแจกันของรีสอร์ทแตกฉันกลัวว่าจะถูกไล่ออกพนักงานทำความสะอาดคนนั้นตอบทั้งน้ำตา อย่าร้องไห้เลยเดี๋ยวฉันช่วยเองอนันต์พูดฉันเคยทำผิดพลาดมาก่อน ฉันเข้าใจดีว่าเธอรู้สึกอย่างไรอนันต์ช่วยพนักงานทำความสะอาดคนนั้นเก็บเศษแจกันและพาเธอไปพบผู้จัดการคนใหม่เขาช่วยพูดกับผู้จัดการจนเธอยอมให้อภัยพนักงานทำความสะอาดคนนั้นและไม่ไล่เธอออกพนักงานทำความสะอาดคนนั้นรู้สึกขอบคุณอนันต์มากที่ช่วยเหลือเธอขอบคุณมากนะถ้าไม่ได้นายฉันคงถูกไล่ออกแน่ๆพนักงานทำความสะอาดคนนั้นพูด ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนเหมือนกัน อนันต์ตอบฉันแค่ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเรื่องแบบเดียวกับฉันนายเป็นคนดีจังเลยนะ พนักงานทำความสะอาดคนนั้นพูดฉันไม่ได้ดีอะไรหรอกฉันแค่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง อนันต์ตอบฉันยังต้องเรียนรู้อีกมากฉันเชื่อว่านายจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนพนักงานทำความสะอาดคนนั้นพูด ขอบคุณนะฉันก็จะพยายามอนันต์ยิ้มรับอนันต์ยังคงทำงานที่รีสอร์ทต่อไปเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าพนักงานทำความสะอาด และในที่สุดก็ได้กลับมาเป็นผู้จัดการรีสอร์ทอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเขาปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพและความเมตตาไม่ว่าคนคนนั้นจะมีฐานะหรือรูปร่างหน้าตาอย่างไรเขากลายเป็นผู้จัดการที่ดีเป็นที่รักของพนักงานทุกคนและเป็นที่เคารพของแขกที่มาพัก เขายังคงไปทำบุญที่วัดกับคุณยายสุดาเป็นประจำและคอยช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอเขารู้สึกขอบคุณคุณยายสุดาและจักรีที่ให้โอกาสเขาได้กลับตัวเป็นคนดีและเขาสัญญาว่าจะใช้ชีวิตต่อที่เหลืออยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและทำประโยชน์ให้กับสังคมวันหนึ่งอนันต์ได้รับโทรศัพท์จากไพลินแม่ของเขาเธอบอกเขาว่าเธอได้งานใหม่เป็นแม่ครัวที่บ้านหลังหนึ่งในตัวเมืองภูเก็ตอนันต์รู้สึกแปลกใจที่แม่ของเขาเปลี่ยนงาน เพราะเธอทำงานที่บ้านหลังเดิมมานานหลายปีแล้ว ทำไมแม่อยู่ๆถึงเปลี่ยนงานล่ะครับอนันต์ถามแม่ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมน่าลูกเจ้าของบ้านใจดีมากให้เงินเดือนเยอะแถมยังให้แม่หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยไพลินตอบดีจังเลยครับแม่แล้วบ้านหลังนั้นอยู่ที่ไหนเหรอครับอนันต์ถามอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับที่คุณยายสุดาอยู่นั่นแหละ บ้านหลังใหญ่ๆที่มีรั้วสีขาวไพลินตอบ คุณแม่หมายถึงบ้านของคุณยายสุดาเหรอครับอนันต์ถามด้วยความตกใจใช่จ้าเจ้าของบ้านคือคุณจักรีลูกชายของคุณยายสุดานั่นเองไพลินตอบจริงเหรอครับแม่ อนันต์อุทานออกมาผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยแม่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนที่คุณยายสุดามาที่รีสอร์ทวันนั้นแม่จำท่านได้แต่ไม่กล้าเข้าไปทักเพราะกลัวว่า ท่านจะโกรธเรื่องที่ลูกเคยทำไม่ดีกับท่านไว้ไพลินพูด คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะครับคุณยายสุดาใจดีมาก ท่านให้อภัยผมแล้วแถมยังช่วยเหลือผมเรื่องเลยครับอนันต์พูดแม่ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะไพลินพูดขอบคุณครับแม่ อนันต์พูดด้วยความตื้นตันใจแล้วนี่ลูกว่างหรือเปล่ามาเยี่ยมแม่ที่บ้านคุณยายสุดาบ้างสิ แม่จะได้ทำกับข้าวอร่อยๆให้กินไพลินชวนได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะรีบไปหานะครับอนันต์ตอบรับ จ้าแม่จะรอไพลินพูดก่อนจะวางสายไปอนันต์รู้สึกดีใจมากที่ได้รู้ความจริงว่าแม่ของเขาทำงานที่บ้านของคุณยายสุดาเขารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เขาได้มาพบกับคนดีๆอย่างคุณยายสุดาและจักรีเขาตั้งใจว่าจะตอบแทนบุญคุณของทั้งสองคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อนันต์รีบขับรถไปหาแม่ที่บ้านของคุณยายสุดาทันทีเมื่อไปถึงเขาก็พบว่าบ้านของคุณยายสุดาเป็นบ้านหลังใหญ่โตสวยงามและร่มรื่น เขาเดินเข้าไปในบ้านก็พบกับไพลินแม่ของเขากำลังทำอาหารอยู่ในครัวสวัสดีครับแม่ อนันต์ทักทายเอาอนันต์มาแล้วเหรือลูกมากินข้าวด้วยกันสิ แม่ทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลยไพลินพูดครับแม่ อนันต์ยิ้มรับเขานั่งลงที่โต๊ะอาหารและมองไปรอบๆบ้าน เขาเห็นรูปถ่ายของครอบครัวคุณยายสุดามากมาย ในรูปมีคุณยายสุดาจักรีและผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งอนันต์เดาว่าน่าจะเป็นภรรยาของจักรี แม่ครับแล้วภรรยาของพี่จักรีล่ะครับทำไมผมไม่เคยเห็นเลย อนันต์ถามอ๋อภรรยาของคุณจักรีเสียไปหลายปีแล้วล่ะ เธอเป็นโรคหัวใจไพลินตอบเสียใจด้วยนะครับอนันต์พูดไม่เป็นไรหรอก มันผ่านมานานแล้ว ตอนนี้คุณจักรีก็อยู่กับคุณยายสุดาสองคนไพลินพูดครับแม่ อนันต์พยักหน้ารับเขารู้สึกเห็นใจจักรีและคุณยายสุดาที่ต้องสูญเสียคนที่รักไป หลังจากกินข้าวเสร็จอนันต์ก็ช่วยไพลินล้างจานและนั่งคุยกับแม่สักพักก่อนจะขอตัวกลับเขาเดินออกมาหน้าบ้านก็พบกับคุณยายสุดากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนชิงช้าใต้ต้นไม้ใหญ่อนันต์จึงเดินเข้าไปหาสวัสดีครับคุณแม่ อนันต์ทักทายเอาอนันต์มาหาแม่ไพลินหรือคุณยายสุดาถามครับคุณแม่ผมแวะมาเยี่ยมแม่นะครับอนันต์ตอบดีแล้วลามาบ่อยๆนะ แม่ไพลินจะได้ไม่เหงาคุณยายสุดาพูด ครับคุณแม่อนันต์ยิ้มรับเขามองไปที่คุณยายสุดาด้วยความรู้สึกเคารพและศรัทธาคุณแม่สบายดีนะครับสบายดีจ้าแล้วเธอหลับเป็นยังไงบ้าง งานที่รีสอร์ทเรียบร้อยดีไหมคุณยายสุดาถามเรียบร้อยดีครับคุณแม่ผมต้องขอบคุณคุณแม่กับพี่จักรีมากนะครับที่ให้โอกาสผม อนันต์พูดไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้า เธอทำดีก็ต้องได้ดี แม่เชื่อว่าเธอเป็นคนดีและจะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้อีกมากคุณยายสุดาพูด ครับคุณแม่ผมจะพยายามครับอนันต์พูดด้วยความมุ่งมั่นดีแล้วละคนเราเกิดมาชาติหนึ่งต้องทำความดีให้มากๆจะได้ไม่เสียชาติเกิดคุณยายสุดาพูดครับคุณแม่ อนันต์พยักหน้ารับเขารู้สึกซาบซึ้งในคำสอนของคุณยายสุดาเขาตั้งใจว่าจะจดจำคำสอนของท่าน และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันหลังจากที่อนันต์กลับตัวเป็นคนดีเขาก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริงเขามีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการช่วยเหลือผู้อื่น และมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขารักเขารู้สึกขอบคุณคุณยายสุดาและจักรีที่ทำให้เขาได้พบกับแสงสว่างในชีวิตและเขาสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับบโลกใบนี้เรื่องราวของอนันต์เป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าคนเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ว่าจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหนขอเพียงแค่มีความตั้งใจจริงและได้รับโอกาสจากคนรอบข้างก็สามารถกลับตัวเป็นคนดี และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้และที่สำคัญที่สุดอย่าตัดสินคนจากภายนอกเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนั้นอาจจะมีความดีงามซ่อนอยู่ภายในมากมายและอาจจะเป็นผู้ที่หยิบยื่นโอกาสอันยิ่งใหญ่ ให้กับเราเหมือนกับที่อนันต์ได้รับจากคุณยายสุดาหลายปีผ่านไปอนันต์ยังคงระลึกถึงบุญคุณของคุณยายสุดาอยู่เสมอเขาจึงมักจะแวะเวียนไปเยี่ยมท่านที่บ้านเป็นประจำและไม่ลืมที่จะพาครอบครัวไปแนะนำให้ท่านรู้จักทุกๆวันขึ้นปีใหม่อนันต์จะพาภรรยาและลูกๆไปกราบขอพรจากคุณยายสุดาที่บ้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มเด็กๆต่างก็ชื่นชอบที่จะมาเล่นนอนที่บ้านของคุณยายสุดาเพราะที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางร่มรื่นและมีของเล่นมากมายส่วนผู้ใหญ่ก็มีความสุขที่ได้มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตกันอยู่มาวันหนึ่งขณะที่อนันต์กำลังนั่งคุยกับคุณยายสุดาอยู่ในสวนจักรีก็เดินเข้ามาสมทบ เขาเพิ่งกลับมาจากดูงานที่ต่างประเทศ จักรีได้นำของฝากมากมายมาฝากคุณยายสุดาและอนันต์หลังจากทักทายกันเรียบร้อยแล้วจักรีก็เอ่ยชวนอนันต์และครอบครัวไปพักผ่อนที่รีสอร์ทใหม่ของเขาที่เพิ่งเปิดให้บริการรีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะส่วนตัวที่เงียบสงบโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามเหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริงพี่จักรีจะเปิดรีสอร์ทใหม่หรือครับยินดีด้วยนะครับอนันต์เอ่ยแสดงความยินดี ใช่พี่เพิ่งสร้างเสร็จอยากให้นันกับครอบครัวไปพักผ่อนที่นั่นสักอาทิตย์หนึ่งถือเป็นการตอบแทนที่นันช่วยดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีตลอดมาจักรีพูดขอบคุณมากครับพี่แต่ผมเกรงใจ อนันต์พูดด้วยความเกรงใจไม่ต้องเกรงใจหรอก ถือว่าเป็นคำขอบคุณจากพี่ก็แล้วกันจักรีพูดขอบคุณครับพี่จักรีผมจะพาครอบครัวไปพักผ่อนที่นั่นแน่นอนครับอนันต์ตอบรับด้วยความดีใจ ดีเลยพี่จะรอต้อนรับนะจักรียิ้มหลังจากนั้นไม่นานอนันต์ก็พาครอบครัวไปพักผ่อนที่รีสอร์ทใหม่ของจักรีตามคำชวนพวกเขาพักอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 อาทิตย์ และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากจักรีและพนักงานทุกคนอนันต์รู้สึกประทับใจมากกับความสวยงามและความสะดวกสบายของรีสอร์ทแห่งนี้ที่นี่มีทุกอย่างที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ห้องอาหารสุดหรูสปาฟิตเนสและกิจกรรมสันทนาการต่างๆมากมาย อนันต์และครอบครัวใช้เวลาอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขพวกเขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่น ขอบคุณพี่จักรีมากนะครับที่ให้โอกาสครอบครัวของผมได้มาพักผ่อนที่นี่ อนันต์พูดกับจักรีในวันสุดท้ายของการเข้าพักไม่ต้องขอบคุณหรอกพี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณนันที่ช่วยดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี และยังเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมของเทวารีพี่ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับนันจักรีพูด ผมต่างหากครับที่ต้องขอบคุณพี่จักรีถ้าไม่ได้พี่กับคุณแม่ผมก็คงไม่มีวันนี้ อนันต์พูดด้วยความซาบซึ้งเอาละอย่าพูดเรื่องนี้อีกเลย เรามาฉลองให้กับมิตรภาพของเราดีกว่าจักรีพูดพร้อมกับยกแก้วไวน์ขึ้นครับฉลองให้กับมิตรภาพของเรา อนันต์พูดพร้อมกับยกแก้วไวน์ขึ้นชนกับแก้วของจักรีค่ำคืนนั้นอนันต์จักรีและครอบครัวของพวกเขารับประทานอาหารค่ำร่วมกันอย่างมีความสุข บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอนันต์รู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้พบกับคนดีๆอย่างจักรีและคุณยายสุดาเขารู้สึกโชคดีมากที่ได้รับโอกาสให้กลับตัวเป็นคนดีและได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเขาตั้งใจว่าจะตอบแทนบุญคุณของทั้งสองคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และจะทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับโอกาสที่เขาได้รับ เรื่องราวของอนันต์และคุณยายสุดาเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าการให้อภัยความเมตตาและความเข้าใจสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเราได้ไม่ว่า เราจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหนหากเราได้รับโอกาสเราก็สามารถกลับตัวเป็นคนดีและสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้และที่สำคัญอย่าตัดสินคนจากภายนอกจงมองให้ลึกลงไปถึงจิตใจแล้ว เราจะพบว่าทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเองและสมควรได้รับความเคารพอย่างเท่าเทียมกัน เหมือนกับที่อนันต์ได้เรียนรู้จากคุณยายสุดาผู้หญิงธรรมดาธรรมดาที่แฝงไว้ด้วยจิตใจอันงดงามและเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลและนี่คือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและสอนให้เรารู้จักมองโลกในแง่ดีและเชื่อมั่นในพลังแห่งการให้อภัยที่สามารถเปลี่ยนความมืดมนให้กลายเป็นแสงสว่างและเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นความหวังเรื่องราวที่สอนให้เราตระหนักว่าทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นและลุกขึ้นมาแก้ไขเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับที่อนันต์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่เคยมองคนแค่พายนอกกลายเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นและพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับทุกคนโดยไม่แบ่งแยกเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความเมตตาการให้อภัยและความเข้าใจที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน และสร้างสังคมที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นเรื่องราวที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของผู้คนและเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับอีกหลายๆคนให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้สืบต่อไป